สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมารีวิวเครื่องลับคมดอก End Mill นะครับ รุ่น EMG 01 นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยสามารถรับได้ตั้งแต่ 3 มิลจนถึง 13 มิลนะ ตัวนี้เป็นเครื่องเนี่ยเอาไว้สำหรับรับ ปลายฟันกัดนะครับ ตัวนี้ปลายดอกฟันกัด เนี่ย จะไม่สามารถรับข้างได้นะสำหรับเครื่องรุ่นนี้นะ ถ้าจะรับข้างด้วยเนี่ยก็จะต้องเป็นอีกรุ่นหนึ่งรุ่น อีกเป็นรุ่นอื่นอีกรุ่นหนึ่งนะครับ ตัวนี้จะรับปลายอย่างเดียวนะ ดูส่วนประกอบของเครื่องนะครับ ตัวเครื่องเนี่ยอันนี้สีเหลืองนะ อันนี้คือเป็นสีรุ่นเก่านะ ปัจจุบันเนี่ยจะเป็นสีเขียวแล้วนะ ไม่ต้อง แปลกใจนะฮะ อันนี้พอดีเครื่องที่บริษัทมีอยู่ตัวนี้เป็นตัวโชว์เป็นตัว แรกๆอ่ะเป็นสีเก่าอยู่นะ ปัจจุบันเป็นสีเขียวนะ ส่วนประกอบของเครื่อง นะ ด้านบนจะเป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวจับตั้งดอก end mill สำหรับจะไปลับคมนะฮะ ลิ้นชักก็จะมีไว้สำหรับใส่ดอก end mill ไปให้ใส่ลูก collet ไปให้นะฮะ ลูก collet มันจะไม่ครบช่องนะ พอดีเขาแบ่งลงตัวมาอย่างนี้นะ แต่เบอร์เนี่ยรู้สึกว่า เบอร์อาจจะครอบคลุมครบได้ทุก ดอกนะ ด้านข้าง ฝั่งนี้จะเป็นช่องสำหรับเสียบเอาไว้รับดอกนะ จะมีทั้งหมดด้วยกัน4ช่องนะ ก็คือด้านบน1ด้านข้าง2นี่นะ2ช่อง แล้วก็ด้านหลังอีกช่องหนึ่งนะครับ ข้างหลังก็เป็นจะมีฟิวส์แล้วก็มีตัว ปลั๊กเสียบปลั๊กนะ ฟิวส์ตัวนี้เนี่ย ผมก็ไม่แน่ใจนะว่า รุ่นถัดไปจะมีการเปลี่ยนแปลงหรือเปล่า นะ เอาละ ตัวนี้ การใช้งานของมันเนี่ย ไม่ได้ยากนะครับ คือเหมือนจะยากแต่ว่าง่ายมากเลยนะมันจะมีหลักการนิดเดียวนะ วิธีแล้วก็มี ลืมหมดเลย ก็จะมีแถมหัวจับสำหรับใส่ ดอกจับ collet สำหรับใส่ดอก collet จับลูก collet สำหรับดอกนะรับดอกนะครับ จะมีด้วยกัน2แบบคือ หัวสี่เหลี่ยมนะนี่จะมีหัวแบ่งเบอร์หัวสี่เหลี่ยม ดูที่เบอร์นะที่เหลี่ยมมันจะมีเบอร์บอกอยู่ด้วยนะ เบอร์1เบอร์2เบอร์3เบอร์4สี่เหลี่ยมนะ และอีกหัวหนึ่งจะเป็นหัวหกเหลี่ยม นะนี่1 2 3 4 5 6 หกเหลี่ยมนะ หัวสี่เหลี่ยมเนี่ยเอาไว้รับดอก2ฟันและ4ฟันนะครับ แล้วก็หัวหกเหลี่ยมเอาไว้รับดอก3ฟัน กับ6ฟันนะ3ฟันกับ6ฟัน ซึ่งผมว่าตัวเนี้ยใช้กันน้อยนะ ก็จะมาดูหลักๆคือใช้ดอก2ฟันกับ4ฟันที่มีใช้เยอะกันนะ วิธีใช้งานเนี่ยนะ นี่ผมมีดอกตัวอย่างดอกเก่าแล้วเนี่ยนะ ดอกเก่าก็แต้มไว้ให้เห็นชัดๆนะ ก็เลือก collet ตามเบอร์ดอก นะ เลือก collet ตามเบอร์ดอก จากนั้นเอาหัว collet ใส่เข้าไปในหัวจับ นี่นะ หมุนเกลียวเข้าไปแค่พออยู่พอนะ แค่พออยู่ จากนั้น ที่ช่องเสียบเนี่ยด้านบนเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมตัวนี้นะเราใส่เข้าไป เอาลงให้สุดนะให้ชนสุดแล้วก็หมุนขวา หมุนขวาตัวนี้ เหลี่ยมมันจะชนหมุนขวาชนนะ ถ้าตัวนี้ถ้าเรารับสีฟันเนี่ย ไอเบอร์ตรงเนี้ย ไม่มีความจำเป็นไม่ต้องดูก็ได้นะ เราใส่ดอกลงไป ยันลงมาชนข้างล่างนี่นะชนหน้าข้างล่างนี่เลยนะ แล้วมันจะมีตัวหมุนตั้งตัวนี้ จะมีเบอร์อยู่อันนี้คือเบอร์ดอกนะครับตรงนี้เนี่ย สามารถหมุนเลื่อนได้ตามเบอร์ดอกหรือ เราไม่ต้องดูก็ได้นะเพียงแต่ว่า เราหมุนดอกเนี่ยเราจับดอกนะจับดอก แล้วหมุนดอกมันเนี่ย หมุนดอก ให้ฟันมันเนี่ยฟันกัดเนี่ย มาชน กับตัวชนตัวเนี้ยตัวชนที่เลื่อนไปเลื่อนมาเนี่ย ให้มันมาชนแค่นั้นพอนะ อันนี้นั่นคือ นะนั่นคือหัวจับหมุนขวา แล้วดอกก็หมุนขวาตามเหมือนกันนะ นี่เดี๋ยวผม ขอจับก่อน นี่ แล้วก็หมุนล็อกไปนะหมุนให้ฟันมาชนตัวชนนะฮะฟันไหนก็ได้ไม่สำคัญ ขอให้มาชนพอนะ แล้วก็หมุนล็อกไป นี่ ย้ำหน่อยนะ จากนั้นทริคมันอยู่ที่ตรงนี้นะฮะ พอเราหมุนไขเอามาดูเนี่ย เราจะเห็นเหลี่ยมตัวนี้เหลี่ยมไหนก็ได้นะ มันจะขนานกับฟัน เนี่ยฟัน อันนี้ดูไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่านะ นี่เหลี่ยมตัวนี้นะมันจะขนานกับฟันพอดีเลย ขนานกันเนี่ยเล็งดู คือถ้ามันเอียงเนี่ยเอียงเยอะเอียงมากเอียงน้อยเอียงไปทางไหนก็ได้ไม่ขนานกับตัวนี้กับเหลี่ยมเนี่ย แล้วจับดอกไม่ถูกนะก็ต้องจับใหม่นะ เอียงเนี่ยมันเอียงได้นิดเดียวให้เพี้ยนได้นิดเดียวนะคลาดเคลื่อนได้นิดเดียวแต่ถ้าเยอะก็ต้องจับใหม่นะเนี่ยทริคมันอยู่แค่ตรงนี้ เนี่ยเราเลงฟัน ขนานกับเหลี่ยมพอนะ จากนั้น ที่ช่องใส่ ตัวนี้ผม ขอเปิดฝานะ ตัวนี้ มันจะมีด้วยกัน4ช่องนะจะมีเรา4ช่องที่บอกแต่ทีแรกเราไล่ตั้งแต่ช่องล่างตัวนี้เป็น1 2 3 4 4ช่องนะ ทางนี้1 2 3 4ซึ่งแต่ละช่องเนี่ยเราปิดฝามาเนี่ย แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีบอกอยู่เนี่ยจะมีสติกเกอร์บอกอยู่ว่า ช่องเนี้ยสำหรับดอกกี่ฟันนะ ก็คือช่องนี้ 2 3 4 6 ก็คือใส่ตั้งแต่ทุกดอกเลยตั้งแต่ดอก2ฟัน3ฟัน4ฟัน6ฟันนะ ช่องนี้สำหรับดอก2ฟันเท่านั้น ดอกฟันอื่นไม่ต้องนะเนี่ยจะมีบอกอยู่เฉพาะ2ฟรุต2ฟันนะ ข้างหลัง ก็3กับ4ฟันเท่านั้น ดอก2ฟันกับ6ฟันไม่ต้องนะ ตัวนี้ช่องนี้ก็2 3 4 6ก็คือทุกเบอร์ทุกฟันใส่ วิธีใส่เนี่ย แต่ละช่องเนี่ยมันจะมีเหลี่ยมนี่มีเหลี่ยมบังคับ เอาเหลี่ยมบังคับเนี่ยให้เข้ากับตัวนี้ตัวเหลี่ยมของหัวจับนะ อันนี้ก็จะเป็นหมุด2อัน อันนี้เดี๋ยวเปิดก่อน ก็จะเป็นหมุด2อันบังคับให้เข้าเหลี่ยมนะเวลาใส่ก็ เนี่ยเล็งเหลี่ยมให้เข้ากับหมุด2อันนี้นะมันก็จะเข้ากันพอดีทุกช่องจะมีบังคับเหลี่ยมหมด นะเปิดแล้วกัน จะได้เห็นชัด จากนั้นตัวอย่างนะ ดอก4ฟัน นะเอาคือจะต้องใส่ครบทุกเหลี่ยมนะสี่เหลี่ยมเลยเพราะเวลารับเนี่ยมันจะรับแค่ทีละฟันนะ รับทีละฟันเราเพราะฉะนั้นเวลาใส่เนี่ยเราต้องใส่ทั้ง4ฟันสี่เหลี่ยม โดยที่เนี่ยเอาอันไหนก่อนก็ได้นะอย่างที่บอกเราไม่ต้องดูเบอร์เพราะเราต้องรับทุกเหลี่ยมทุกฟันอยู่แล้วเอาเหลี่ยมเนี่ยเข้ากับตัวบังคับนะ ตัวนี้ เข้ากับบังคับจากนั้นเราค่อยๆดันเข้าไป ดันจนมันเสียงมันเบานะหรือกะประมาณนั้นก็ได้ตัวนี้อยู่ที่ความชำนาญนะ จากนั้นเราถอดออกมาหมุนเปลี่ยนเหลี่ยมดันเข้าไปใหม่นะอันนี้แล้วก็หมุนเหลี่ยมเปลี่ยนเหลี่ยมแล้วก็ดันเข้าไปใหม่ นะ จนครบสี่เหลี่ยม สี่ฟัน นี่ อันนี้ฮะ เห็นหน้าไหมตัวนี้มันคือรับหน้าน่าจะขาวแล้วใช่ไหมเป็นการรับหน้าก่อนนะ จากนั้นช่องนี้สำหรับ2ฟันอย่างที่บอก2ฟันอย่างเดียว4ฟันเราไม่ต้องใส่ข้ามมาช่องนี้เลย ช่องนี้3ฟันกับ4ฟันนะ ก็ใส่เข้าไปเหมือนกัน วิธีเดียวกันนะ ก็คือเนี่ย จะมีหมุดบังคับตัวนี้2ตัวก็เอาเหลี่ยมเนี่ยให้เข้ากับหมุด นะ ตัวนี้ จากนั้นเราก็ดันเข้ามาเดี๋ยวอย่างเดียวเหมือนกันนะ จนมันเสียงมันเบานะ แล้วเราก็ถอนออก หมุนเปลี่ยนเหลี่ยมเข้ามาแทน จนครบสี่เหลี่ยม โอเค อันนี้จะเป็นการรับหลังดอกตรงนี้รับหลังแต่ละฟันนะรับหลัง จากนั้นมาใส่ช่องด้านบน ช่องด้านบนเนี่ย ถ้าเราดูทีแรกตัวนี้เนี่ยมันจะเป็นแค่ตุ่มตุ่มเดียวนะ ตรงเนี้ยอาจจะยากนิดนึง แต่มันมีสาเหตุมีเหตุผลของมันนะ อันนี้ผมทำให้ดูก่อน ก็คือใส่ให้เอาตุ่มเนี่ยชนด้านนี้ อันนี้ ตุ่มเนี่ยมันจะมาอยู่ให้ชนด้านนี้ ให้ใกล้เคียงหรือชนได้ไว้ก่อนนะ ค่อยๆหย่อนลงไปนี้ นะ ให้มันชน ท้าเนี่ยต้องระวังนิดนึงค่อยๆหย่อนลงไปเพราะมันเป็นท่าตั้งถ้าหย่อนกระแทกลงไปแรงๆเนี่ยบางทีอาจจะกระแทกนะหินอาจจะเสีย จากนั้นยกขึ้นเปลี่ยนมุม เนี่ยค่อยๆใส่ลงไปให้เหลี่ยมมันชนให้ตุ่มเนี่ยให้ปุ่มมันเนี่ยชนฝั่งด้านนี้ แล้วค่อยๆหย่อนลงไปนะ แล้วก็ยกขึ้นมาเปลี่ยนเหลี่ยม นะ ครบ4ฟัน นี่ อันนี้ ก็เป็นการเสร็จเรียบร้อยเบื้องต้น เดี๋ยวนะปรับโฟกัสก่อน เรียบร้อยเนี่ยเท่านี้4ฟันอันนี้ดอกมัน เหมือนจะไหม้นิดนึงนะเพราะว่าหินตัวนี้เก่าแล้วนะเป็นหินของตัวโชว์มันรับจะไม่ค่อยเข้าเวลารับมันก็จะ ไม่ค่อยเข้ามันก็จะเหมือนกับสีไปจนมันไหม้ถ้าเป็นหินใหม่ ก็จะไม่มีปัญหานะอ๋อเลขข้อหนึ่งคือ ต้องเลือกเบอร์หินให้ตรงกับดอกด้วยนะดอกเอ็มมิวเนี่ยจะมี high speed กับ carbide 2เกรดนะหินก็มี2เกรดเหมือนกันเลือกให้ตรงนะ ว่าเราจะเอาไปรับ carbide ดอก carbide หรือดอก high speed เพราะว่าถ้าเบอร์ไม่ตรงเนี่ยเวลารับมันจะไม่ค่อยเข้าแล้วมันก็จะไหม้แบบนี้นะดอกจะไหม้แบบนี้ นะ ก็ส่วนติดเครื่องไปเนี่ยจะเป็นดอกจะเป็นหินสำหรับรับดอก carbide นะถ้าเป็น high speed ก็สอบถามกันแล้วกันนะครับว่าจะต้องใช้หินยังไงเปลี่ยนยังไงนะ หรือถ้าจะเอาไป แบบว่าถ้าคนที่ใช้ทั้ง2แบบเลยแต่ไม่อยากเปลี่ยนหินก็เวลารับเนี่ยอาจจะต้องใช้จุ่มน้ำช่วยนะเพราะว่าเวลารับมันจะไม่ค่อยเข้ามันก็จะร้อนนะก็จุ่มน้ำรับไปจุ่มน้ำไปรับไปจุ่มน้ำไปไม่ให้มันร้อนนะแม้ดอกมันจะไหม้นะ แล้วก็มาอีกทีนึงคือตรงนี้ กลับมาตรงนี้กัน เนี่ย อันนี้เนี่ยเราดูตรงนี้กัน คือด้านบนเนี่ยเป็นการรับร่องเดี๋ยวนะ อันนี้ปรับโฟกัสก่อน เป็นการรับร่องฟันตัวนี้นะรับร่องตัวนี้นี่รับร่องหน้าฟันรับร่องตรงนี้เพื่อกินขี้เพื่อให้มันกินขี้ ชิ้นงานนะ แล้วก็การที่เราตรงเนี้ยทำแบบเนี้ยเพื่อที่ว่า เราใส่เข้าไป นะ ตัวนี้ เราใส่เข้าไปเดิมเนี่ยเราใส่ตรงนี้ชนนะมันจะสามารถให้เราเนี่ย บิดหมุน เนี่ยเราค่อยๆหมุนได้หมุนหัวจับเนี่ย หมุนไปเนี่ยมันค่อยๆหมุนไปช้าๆ มันจะกินช้าๆนะ ตัวนี้ อันนี้ ตัวนี้เนี่ยเพื่อที่ว่าจะไปขยายร่อง เดี๋ยวนะมันเดี๋ยวนะดอกมันเล็กโฟกัสยากนิดนึง ไม่รู้ว่าเห็นกันหรือเปล่านะก็คือมันจะไปขยายร่องตัวนี้ให้กว้างขึ้นนะตรงนี้ เพื่อที่ว่ามันจะได้กินขี้คายขี้ได้เยอะขึ้นนะ เนี่ยถ้าเราไม่ขยายเนี่ยถ้าเราไม่หมุนเนี่ยมันจะไปร่องขีดเดียวเหมือนกับเป็นขีดเดียวเล็กๆนี่อย่างนี้นะแต่พอเราหมุนเนี่ย เห็นไหมเพราะร่องมันจะกว้างขึ้น ข้อดีก็คืออาจจะมันจะกินขี้ได้มากขึ้นคายขี้ได้มากขึ้นนะแต่ข้อเสียก็คือ หลังดอกหลังฟันตัวเนี้ยมันจะเล็กลงนะ เนี่ยหลังฟันด้านเนี่ยมันจะเล็กลง นะถ้าเรารับเนี่ยเยอะๆหลังฟันแต่ละอันเนี่ยมันจะเล็กลงนะความทนทานอาจจะลดลงนะตัวนี้ก็ขึ้นอยู่กับการใช้งานของแต่ละคนนะก็ เลือกเอานะว่าจะใช้แบบไหนนะ อันนี้คือการรับดอก4ฟันเข้าทุกฟันนะ ต่อไปการรับดอก2ฟัน รับดอก2ฟันนี่นะครับ2ฟัน การรับดอก2ฟันเนี่ย จำเป็นจะต้องดูเบอร์ละนะเพราะว่าทีเนี้ยเราจะไม่ได้เอาฟันเข้าทุกเบอร์ไม่ได้เอาฟันเข้าไปรับทุกเบอร์ทุกเหลี่ยมแล้วเหมือน4ฟันนะ ก็คืออย่างเช่นเรา ใส่หัวจับค่อยเหมือนกันนะเหมือนกัน เราก็ดูเบอร์1หันออกมา เนี่ยนี่เบอร์1หันออกมานะ แล้วก็ดอกเนี่ย ส่วนดอกเนี่ยก็วิธีเดียวกันคือหมุนดอกเนี่ยให้ฟันมาเกี่ยวกับตัวชนตัวนี้นะตัวชนตัวนี้ เนี่ยจากนั้นก็ล็อก เดี๋ยวนะ ลงให้สุดแล้วก็ล็อก นี่ ล็อกเสร็จเราก็ดู เหมือนกัน คือทริคของมันก็คือดูเหลี่ยมตัวนี้ เนี่ย เหลี่ยมตัวนี้ให้ขนานกับฟันเนี่ยให้ขนานกับฟัน ดูยากนะ <laughs> เนี่ยฟันมันเนี่ยปากฟันให้ขนานกับเหลี่ยมตัวนี้ ขนานกันเท่านี้โอเคถูกต้องแล้ววิธีรับก็จะรับออกมาก็จะไม่มีปัญหาแล้วนะ สำหรับดอกสองฟันเนี่ยมันจะมีทริคหน่อยนะ ก็คือ เดี๋ยวนะ อย่างที่เราตั้งเนี่ย ผมตั้งเบอร์หนึ่งหันออกมานั่นคือเวลารับเนี่ยให้ใช้เบอร์หนึ่งกับเบอร์ตรงข้ามเบอร์3นะในการเข้าไปช่องรับนะ ช่องแรกใช้เบอร์1กับเบอร์3เข้าไปนะอันนี้เบอร์1เนี่ยเปิดออกมาให้เห็นนะอันนี้เบอร์1นะ เข้าเหลี่ยมเข้าไปรับกับเหลี่ยมก่อน ดันเข้าไปอย่างเดียวเหมือนกัน จนมันเบาหรือว่าเสียงมันเบาหรือกะเอานะก็แล้วแต่ความชำนาญ แล้วก็เบอร์3หมุนมาเบอร์3นะ อันนี้ เป็นการรับหน้ามันนะ แล้วก็มา ช่องที่2นี่นะอย่างที่บอกตอนแรก สำหรับดอก2ฟันอย่างเดียวเลยนะ วิธีใส่ก็เหมือนเดิมก็เอาเบอร์1เข้าเหลี่ยมบังคับนะนี่เบอร์1หันเบอร์1ขึ้นเข้าเหลี่ยมบังคับ ตัวนี้แล้วก็ดันเข้าไปอย่างเดียวเหมือนกัน จนเสียงมันกินเบานะ หรือว่าเสียงมันหายไปก็แล้วแต่ความชำนาญ กะเอาก็ได้นะแล้วแต่ความชำนาญตรงนี้ นะ อันนี้เป็นการรับหลัง นะ ส่วนช่องนี้ไม่ต้องช่องนี้ช่องข้างหลังเนี่ยสลับ3ฟันกับ4ฟันไม่ต้องข้ามไปเลยมาช่องนี้ นะ ช่องนี้เนี่ย ก็เหมือนกันเอาเบอร์1เข้าชนตัวนี้ นะ ก็เบอร์1ที่เราตั้งเนี่ยเข้าชน นะค่อยๆหย่อนลงไปเพราะมันเป็นแนวตั้งเดี๋ยวมันจะกระแทกกับหินนะ แล้วจะบิดหมุนหรือไม่หมุนก็แล้วแต่การใช้งานนะอย่างที่อธิบายไปทีแรกเมื่อกี้นะ จากนั้นก็มาเบอร์3ใส่เข้าไป โอเคเท่านี้ เสร็จเรียบร้อยนะเงาแวบนะ อาจจะมีไหม้นิดหนึ่งที่บอกตอนแรกหินมันเก่าแล้วนะอันนี้เป็นตัวโชว์นะก็รับสาธิตมาเยอะมันก็อาจจะไหม้ก็เลยไหม้นะหินไม่คมแล้วนะเท่านี้ดอกสองฟันคมกริบ เงาเหมือนใหม่นะ ตัวนี้ เนี่ยก็คือทริคสองฟัน สำหรับสรุปคือสำหรับรับดอกสี่ฟันเนี่ย เราไปใส่ช่องรับเนี่ยใส่ทุกเบอร์หมุนทุกเหลี่ยมนะ หมุนเข้าทุกเหลี่ยม ตามเบอร์ช่องที่มันมีบอกนะ ก็ดูตามสติกเกอร์ที่บอกนะส่วนดอก2ฟันเนี่ย เวลาเราตั้งเนี่ยเอาเบอร์ไหนออกมาเนี่ยเอาเบอร์ไหนหันออกมาเนี่ยอย่างเช่นใส่เข้าไปเบอร์1หันออกมา เราก็ใช้เบอร์1กับเบอร์3ในการเสียบเข้าช่องรับนะ ถ้าหันเบอร์2ก็ใช้เบอร์2กับเบอร์4ในการเสียบเข้าช่องรับนะ ก็คือใช้เบอร์ตรงข้ามกัน อันนี้คือ trick รับดอก2ฟัน นะ แล้วก็ตัวนี้เพิ่มเติมคือ ตัวนี้มันจะมีสำหรับการตั้งได้นะครับ ตัวนี้ เป็นตัวหมุนเนี่ยคือถ้าเป็นเครื่องใหม่เป็นเครื่องใหม่เครื่องใช้งานไม่มีปัญหาอะไรเนี่ยก็ไม่ต้องไปหมุนนะตัวนี้มันเป็นการรับ คือ สำหรับตั้งรับมันรับทีละฟันเนี่ยนะ รับทีละฟัน ถ้าใช้ไปเนี่ยมันคลาดเคลื่อนมันหนีมันอะไรเนี่ยเราหมุนตัวนี้เข้าหาหินคือรับเข้าไปทีละครึ่งดอกนะทีละฟันถ้าบางทีรับไปเนี่ยมันหนีมันรับเข้าไปไม่ถึงครึ่งดอกไม่ถึงศูนย์กลางดอกเราก็ตั้งให้มันเข้าไปได้นะ ตั้งแก้หรือถ้ามันรับออกมาแล้วมันเกินครึ่งดอกเกินไป ก็รับตั้งให้มันถอยออกมานะ สำหรับตั้งได้ถ้าเครื่องใหม่ก็ไม่น่ามีปัญหานะก็ไม่ต้องไปหมุนตั้งอะไรมันแล้วกันนะ แล้วก็ตรงนี้เป็นการตั้งองศา กันแต่ในแต่ละฟันนะดอก end mill เนี่ยทั่วไปเนี่ย ถ้าเรามองอย่างนี้เนี่ย จุดศูนย์กลางดอกเนี่ยจะอยู่ต่ำกว่า ปลายดอกนะเพื่อเป็นการหลบจุดศูนย์กลางในการหมุนกินนะ ปลายดอกเนี่ยด้านนอกเนี่ยจะอยู่สูงกว่าศูนย์กลางดอกนะตัวนี้ มาตรฐานก็ผมว่ามันก็อยู่ประมาณ2องศา2หรือ3องศาเนี่ยก็จะตั้งได้0ถึง5องศานะครับ อันนี้แล้วแต่การใช้งานแล้วกันนะ ก็ วิธีการใช้งาน หลักๆก็อยู่เท่านี้ประมาณนี้นะข้อดีของมันเนี่ยคือสำหรับคนที่ใช้ดอก end mill เยอะๆเนี่ยนะ ผมว่าคุ้มอ่ะ คือดอก end mill เนี่ยดอกนึงเนี่ยก็หลักหลายร้อยไปถึงเป็นพันก็มีนะซึ่งถ้าใช้ดอกเยอะๆเนี่ยเรามานั่งซื้อใหม่ซื้อใหม่เนี่ย ผมว่าก็ไม่ใช่น้อยนะบ่อยๆเข้าไปเนี่ยนะจะแพงกว่า ซื้อเครื่องนี้ด้วยซ้ำ นะ หรือว่า จะเอาไปให้ผู้หญิงรับก็ได้นะเพราะมันใช้งานง่ายอย่างที่บอกเนี่ยทริคมีอยู่อย่างที่บอกแค่นั้นเองนะ ใช้ไม่ยาก ผู้หญิงก็รับได้ถ้ารู้ทริคแค่นั้นนะ โอเคก็ สนใจสินค้าหรือสงสัยลูกค้าที่ซื้อไปแล้วมีข้อสงสัยอะไรก็สอบถามเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณครับ